สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องคากุระบาจิตอนที่ 97 ชื่อตอนอย่างเป็นทางการมีชื่อตอนว่าภาชนะครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับเขตแดนของแดนเทวาก่อนครับก็มีคำอธิบายบอกไว้ครับว่าสิ่งที่ห่อหุ้มศูนย์ใหญ่แดนเทวาอยู่ก็คือเขตแดนที่ขัดขวางการบุกรุกของทุกคนที่ไม่ใช่คนของแดนเทวาเขตแดนที่หนาแน่นและมีขนาดใหญ่นี้มีต้นกำเนิดมาจากพลังของธรรมชาติวงอาคมที่เห็นอยู่นี้เนี่ยมีการกางไว้บนสิ่งปลูกสร้างขนาดมหึมาที่ซ่อนอยู่ใต้ดินแห่งนี้วงอาคมนี้คอยเปลี่ยนความร้อนจากพื้นโลกเป็นพลังปราณและจ่ายเข้าสู่ภายในอาคารพลังปราณนั้นก็คือพลังชีวิตพลังปราณจะอยู่ในตัวมนุษย์และเกิดเป็นอาคมผ่านเจตจำนงของมนุษย์แต่พลังปราณที่ไม่อยู่ในตัวใครเลยนั้นเนี่ยคือพลังปราณที่ไม่มีใครสามารถใช้งานได้กล่าวเลยก็คือพลังปราณอันมหาศาลที่หลั่งไหลเข้าไปภายในอาคารของแดนเทวานั้นไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะสามารถรับมือได้ตั้งแต่แรกแล้วและพลังปราณอันไร้ซึ่งที่ไปนี้ก็จะสูญสลายไปตามธรรมชาติและด้วยเหตุนั้นเองจึงจำเป็นต้องมีเขาคนนี้อยู่ซึ่งก็เป็นชายที่รับหน้าที่ในการเป็นศูนย์กลางของเขตแดนนั่นเองครับคนที่ทำหน้าที่นี้เนี่ยจะถูกคัดเลือกมาจากผู้สมัครจำนวนมากในทุกๆ10 ปีครับโดยมีสัญญาว่าเมื่อหมดวาระ10 ปีแล้วเนี่ยผู้ทำหน้าที่นี้ก็จะได้รับค่าตอบแทนมากพอให้สามารถเที่ยวเล่นได้ทั้งชีวิตเลยขั้นแรกเลยคือคนที่ทำหน้าที่นี้เนี่ยคนคนนั้นจะต้องทำการเปลี่ยนสภาพร่างกายของตัวเองและหลังจากที่เขานั้นต้องต่อสู้กับความเป็นความตายมาร่วม4 เดือนเขาก็จะสูญเสียอวัยวะภายในบางส่วนความสามารถในการสืบพันธุ์พลังปราณอันมหาศาลที่ไร้ซึ่งที่ไปนั้นเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็นเขตแดนโดยมีเขาคนนี้กลายเป็นตัวกลางตัวตนเพียงหนึ่งเดียวที่ทำให้เขตแดนอันทรงพลังนี้สามารถเกิดขึ้นมาได้เขาจะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของเขตแดนแล้วก็มีอีก6คนที่คอยผูกกับเขาอยู่โดยรอบจะรับหน้าที่คอยสนับสนุนและภาพก็ตัดมาที่อิซารุครับคนระดับหัวหน้าของแดนเทวานั่นเองเขาก็มีการบ่นๆนะครับว่าเฮ้ยมันมีพลังของดาบชิรุจิเนี่ยถูกปล่อยออกมาในอาคารนี้เหรอเนี่ยและไอ้พลังของดาบอาคมที่สัมผัสได้ที่มันเป็นกำลังเสริมล่ะรู้สึกได้ว่ามันอยู่ด้านบนแล้วทำไมมันถึงยังไม่รีบลงมาอีกเขาก็ได้รู้ครับว่าสัญญาณเนี่ยมันถูกตัดขาดครับปัญหาก็มาจากเขตแดนนั่นเองครับเราก็จะเห็นว่าไอ้เหล่าบรรดา6คนที่คอยทำหน้าที่สนับสนุนเนี่ยครับมันเหมือนกับมีคนหนึ่งเป็นคนทรยศแล้วก็หมดสติไปแล้วครับอิซารุก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าน่าจะยังมีพวกอัคระอัคคีเนี่ยปะปนอยู่ในกลุ่มคนพวกนี้หรือเปล่าครับแต่คนที่เป็นศูนย์กลางของเขตแดนก็บอกว่าไม่ใช่หรอกนะไม่มีคนทรยศอยู่ที่นี่แล้วคนที่ทำอะไรกับโครงสร้างของแดนเทวาได้เนี่ยมันยังมีอีกคนนึงคนที่ทำหน้าที่เป็นภาชนะเหมือนกับเขานั่นเงแล้วอิซารุนั้นก็ประกาศไปทั่วแดนเทวาครับเขาบอกครับว่าในอาคารนี้เนี่ยมันยังมีภาชนะอยู่อีกคนหนึ่งนะทางด้านอิจิกิก็ฟังอยู่ครับอิจิกิก็เลยอธิบายให้กับฮาคุริฟังนะครับว่าแกนกลางของศูนย์ใหญ่นี้เนี่ยจะมีคนที่ใช้ร่างของตัวเองควบคุมเขตแดนอยู่แต่โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่แค่คนเดียวนะทางด้านอิซารุยังคงประกาศต่อไปครับว่าไอภาชนะอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยไอ้เจ้านั่นนั่นแหละนะที่มาแก้เงื่อนไขของเขตแดนทำให้ตอนนี้แดนเทวาเนี่ยยังไม่สามารถเรียกกำลังเสริมมาได้นั่นเองครับทางด้านอิจิกิก็เริ่มเอะใจแล้วครับว่าไอคนที่มาทำหน้าที่เป็นภาชนะของเขตแดนเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีการเตรียมผู้สืบทอดเผื่อไว้เหมือนกันนะเผื่อว่าเกิดเรื่องไม่คาดคิดนั่นเองอะนะนั่นแปลว่าไอคนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นผู้ให้ความร่วมมือกับอัครอัคคีก็ได้อะไรประมาณนั้นนะอิจิกิก็เลยบอกกับฮาคุริบอกกับคิริจังนะครับว่าเอาล่ะขอโทษทีนะขอให้สองคนนี้เนี่ยช่วยกลับไปต่อสู้อีกทีหนึ่งหน่อยก็แล้วกันนะเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เลยคือพวกเราเนี่ยต้องยึดเขตแดนคืนมาให้ได้การมีอยู่ของภาชนะอีกคนหนึ่งเนี่ยมันทำให้กระแสของพลังปราณเปลี่ยนไปวงจรของเขตแดนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทำให้เงื่อนไขของเขตแดนเปลี่ยนไปจากเดิมมันเปลี่ยนไปกลายเป็นว่าไปขัดขวางดาบอาคมสองเล่มที่จะมาเป็นกำลังเสริมให้กับเรายังไงล่ะภาพตัดมาที่ทางด้านยูระกับอาซามิครับยูระก็บอกกับอาซามินะครับว่าอาซามิเนี่ยต่อสู้แบบนี้เดี๋ยวก็หมดแรงสักก่อนหรอกนะยูระนี่ก็เรียกว่าเย็นอยู่เหมือนกันนะ อาซามิก็บอกว่าเป็นห่วงตัวเองก่อนดีกว่าไหมนะเพราะขนาดยูระใช้พลังของชิวจิได้เนี่ยแต่กลับโดนมนุษย์ตัวเปล่าๆอย่างอาซามิซัดสะน่วมขนาดนั้นเนี่ยยูระเนี่ยต้องร้อนใจบ้างแล้วสิยูระก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มที่จะจับจุดการใช้พลังจับเคล็ดการใช้พลังได้ทีละนิดทีละนิดแล้วล่ะนะเดี๋ยวการโจมตีครั้งต่อไปของยูระเนี่ยจะไม่ทำให้อาซามิผิดหวังแน่นอนแล้วฉันนี่แหละคือคนที่จะสร้างระเบียบให้กับประเทศนี้เองภาพตัดกลับมาที่ทางด้านอิจิกิกับคาเซนอีกครั้งหนึ่งครับคาเซนบอกครับว่าอีกแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยเดี๋ยวเขตแดนมันก็จะพังลงแล้วล่ะครับเพราะไอ้วิธีที่พวกอัครอัคคีใช้เนี่ยกับการแทรกแซงเขตแดนนะครับผมมันเป็นวิธีที่ทำให้เขตแดนนะตอนนี้เนี่ยมันไม่เสถียรนะแต่คาเซนก็มั่นใจครับว่ากว่าที่เขตแดนนี้มันจะพังลงเนี่ยครับแผนการของพวกเขาจะต้องสำเร็จแน่นอนเพราะยูระนั้นจะต้องเข้าถึงตัวปรมาจารย์ดาบได้อัครอัคคีจะประสบความสำเร็จในการดำเนินการตามแผนนะแต่อิจิกิก็บอกครับว่าเฮ้ยก่อนที่มันจะเป็นแบบนั้นได้เนี่ยเดี๋ยวพวกฉันเนี่ยจะทำการฆ่าภาชนะฝั่งแกยังไงล่ะแล้วถ้าเกิดว่าพวกฉันฆ่าได้นะเขตแดนเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมพวกฉันก็จะเรียกกำลังเสริมได้แล้วยังไงล่ะ มาที่ทางด้านอาซามิอีกครั้งหนึ่งครับอาซามิก็ครุ่นคิดครับว่าถ้าเขตแดนกลับมาเป็นเหมือนปกติเมื่อไหร่ก็จะมีกำลังเสริมมาช่วยนะและการที่จะหยุดยั้งยูระให้ได้อย่างเด็ดขาดอย่างอยู่หมัดเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ต้องใช้ดาบอาคมได้ละนะและตอนนี้เราก็จะเห็นว่าทางด้านอูรุฮะกับนัตสึกิเนี่ยครับผมเริ่มลุกขึ้นมาได้แล้วครับอยู่ที่ด้านหลังของยูระนะอาซามิเองก็คิดต่อไปครับว่าสภาพร่างกายของอาซามิตอนนี้ก็เรียกว่าเย็นอยู่เหมือนกันนะ เขาคิดว่าโอ้โหกระดูกกับกล้ามเนื้อแขนสองข้างของเขานี่คือเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วครับพลังของชินุจิเนี่ยมันช่างแข็งแกร่งช่างยากจะคาดเดาได้เสียเหลือเกินครับน่าเสียดายนะที่ร่างกายของเขาส่วนที่ใช้ได้ณตอนนี้เนี่ยมันก็มีจำกัดไปซะแล้วนะเผลอๆต่อสู้อีกหน่อยเนี่ยตัวอาซามิเองเนี่ยอาจจะไม่เหลืออะไรอีกเลยก็เป็นได้นะแต่ถึงยังไงก็ตามทีนะตัวอาซามิเนี่ยก็พร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะต่อยศัตรูต่อไปเรื่อยๆอาซามินั้นต้องซื้อเวลาให้ได้มากที่สุดเพื่อให้แดนเทวานั้นเนี่ยหาตัวคนที่ทำให้เขตแดนปั่นป่วนให้เจอได้นั่นเองครับส่วนทางด้านคนที่เป็นศูนย์กลางของเขตแดนนี่ครับเขาก็บอกครับว่าคนที่เป็นภาชนะอีกคนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในพวกอัครอัคคีที่เพิ่งจะโผล่มานั่นเองครับหรือไม่อย่างนั้นก็คือแหมไอกรณีที่2ที่บอกว่าก็คือเนี่ยเขาไม่บอกเราออกมานะครับผมเขากักเอาไว้นะและภาพก็ตัดไปกลายเป็นการประกาศของอิสรุออกมาซะแทนครับอิสรุก็ประกาศไปทั่วแดนเทวาเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยนะให้ทำการฆ่าพวกอัครอัคคีซะเลยนะใครเข้ามาขวางแสดงว่าไอ้คนพวกนั้นเนี่ยเป็นฝั่งอัครอัคคีงานโดดที่สุดตอนนี้เนี่ยคือทำการฆ่าพวกอัครอัคคีให้รวดเร็วที่สุดซึ่งนั่นแหละครับผมก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งแล้วกันครับว่า อัครอัคคีคนไหนกันแน่ครับที่เป็นภาชนะของเขตแดนอีกคนหนึ่งนะแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนล่าสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ